ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับในช่องทางไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดทุกวัน สิบโมงถึงเที่ยงหรือได้มาติดตามทางคลิปที่ลงให้นี้นะครับอาจารย์ก็ฝากให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ได้มาทำคลิปดีๆความรู้ด้านธรรมะปฏิบัติเรื่องเล่าโลกทิพย์โหราศาสตร์ต่างๆนะครับและอาจารย์ก็ยังรับออกแบบนะครับโฉลกมงคลโฉลกจักรพรรดิแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์มือถือชื่อนามสกุลรวมถึงลายเซ็นเงินล้านต่างๆนะครับเพื่อดึงดูดให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาตามที่ต้องการใครที่สนใจอยากให้อาจารย์ออกแบบแก้ไขให้นะครับก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของอาจารย์ครับในคลิปนี้นะครับจะวิเคราะห์เลขที่บ้านนะของคนที่เกิดลัคนาตุลนะ เลขที่ สองสองสองทับหนึ่งหกสี่ นะอ่า สองสองสองทับหนึ่งหกสี่ เป็นยังไงบ้าง สองสองสองเนี่ยอืม คือบ้านเนี้ยถ้าคนคนนี้บุคคลนี้อยู่เนี่ยนะ คือตัวสองสองสองเนี่ยมันเป็นพลังที่อ่อนไหวไม่มั่นคงนะแต่แต่นะตัวทับเนี่ยดีหนึ่งหกสี่เนี่ยถือว่าเป็นบริวารสนับสนุนเกื้อกูลนะมีบริวารเกื้อกูลมีบริวารสนับสนุนนะแต่ตัวตนนั่นแหละจะดื้อรั้นนะดื้อรั้นทำให้มันชาร์จพลังไม่เข้าเนี่ยนะ อืม ดื้อรั้นไหมเนี่ยนะพี่เป อืมดื้อรั้นไหม คือมันจะชาร์จชาร์จไม่เข้าด้วยเหตุแห่งตัวตนเนี่ยนะเอ่อด้วยเหตุแห่งตัวตนนะ ตัวเขาเองเนี่ยแหละนะ คือ อืม คือเป็นคนที่มันจะทำให้บ้านหลังเนี้ยนะถ้าไปอยู่เนี่ย มันพลังบวกเนี่ย มันจะเคยดีแล้วก็เสื่อมถอยเคยดีเสื่อมถอยนะมันจะเป็นอย่างนี้นะเนื่องจากว่าตำแหน่งสองสองสองเนี่ยถือว่าก็เป็นตำแหน่งที่ดีดีในในแง่ของดวงชะตาแต่ในระยะยาวไม่ดีนะในระยะยาวเนี่ยไม่ดีนะเนื่องจากมันเป็นพลังเบิ้ลเป็นพลังของความอ่อนไหวนะแล้วจะทำให้ มีสองบุคลิกดีก็ดีเลยแรงก็แรงเลยอย่างเงี้ยนะเพราะว่าพอด้านหน้ามันอ่อนไหวแต่ด้านหลังมันแข็งแกร่งนะคือบริวารแข็งแกร่งกว่าตัวตนนะมันก็กลายเป็นความดื้อรั้นมั่งเป็นมุทะลุมั่งไม่ฟังมั่งอย่างเงี้ยนะอืม อืม บางทีก็แบบขวางโลกนะไม่ฟังใครอย่างเงี้ยนะ นะชาร์จไม่เข้านะเออด้วยความดื้อรั้นของตัวเองพี่เปฟังอยู่ไหมเนี่ยเป็นอย่างนี้มั่งไหมเนี่ยแล้วจะต้องยังไงให้เขาไปอยู่คือตอนนี้พี่เปอยู่ด้วยไหมหรือยังไง หรือบ้านแฟนอย่างเดียวอืม ก็ต้องแก้ไขด้านหน้านะแก้ไขเลขหน้าเฉยๆนะเปลี่ยนให้พลังมันมั่นคงตอนนี้พลังมันไม่มั่นคงนะ พี่เปบอกดื้อรั้นมากค่ะเออนั่นแหละนะยิ่งอยู่บ้านหลังนี้นะยิ่งอยู่นานยิ่งเป็นนะเพราะว่าคือบ้านจะไม่ได้ชาร์จพลังให้ตัวเขานะแล้วตัวเขาเนี่ย จะไม่ได้รับพลังดีๆเนื่องจากความดื้อรั้นของตัวเองนี่แหละนะเพราะว่าพอทับสองหนึ่งอ่ะสองหนึ่งมันเป็นพลังขัดแย้งเนี่ยเนี่ยความดื้อรั้นความความที่ตัวตนคิดตามตัวตนอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะและอยู่มากี่ปีแล้วอยู่นานไหม ต้องเหลานะพี่เปควรแก้นะถ้าอยากให้ดีก็ต้องแก้ไขนะอืมนะ อยู่เป็นบางครั้งที่อาจารย์พูดถูกทุกข้อค่ะเอออ่ะคือเราต้องต้องซ่อมหน่อยนะ แล้วถ้าซ่อมนะมันจะดีเลยนะแล้วไปอยู่ประจำยิ่งดีเลยเพราะว่าหนึ่งหกสี่เนี่ยมันดีมากมันสนับสนุนอยู่แล้วนะซ่อมเลขหน้านะพลังมันไม่มั่นคงนะแล้วถึงจะไหลคราวนี้พลังบวกไหลเลยไหลเข้าเลยนะมันจะดีมากนะเออทำให้พลังบวกไหลเข้า นะจะดีนะ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับอาจารย์แนะนำคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองสองห้าหกเจ็ดนะครับคัมภีร์นี้อาจารย์ได้จัดทำขึ้นนะครับให้ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์เป็นความรู้ที่สำคัญว่าจะเสริมดวงตัวเองยังไงเสริมยังไงให้มันเจริญรุ่งเรืองนะครับมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์มีบอกวิธีนะครับว่าสิ่งใดที่ต้องทำตลอดชีวิตเลยนะครับเช่นคนเกิดวันศุกร์การบูชาพระต้องบูชาพระอะไรนะครับก็คือบูชาพระปางลำพึงพระปางสายญาติอย่างนี้นะครับถ้าบูชาเทพจีนต้องบูชาไฉสิงเอี้ยพระสังกัจจายอย่างนี้นะครับหรือถ้าบูชาเทพฮินดูให้บูชาพระแม่ลักษมีพระแม่คงคาอย่างเงี้ยจะอธิบายไว้ทุกวันเกิดทุกลัคนาราศีให้เราได้ทำตลอดชีวิตเลยนะครับแล้วก็ยังมีฤกษ์มงคลนะเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งปีเลยใครที่อยากจะเสริมดวงให้ปังเนี่ยนะมีทุกเดือนนะฤกษ์ที่จะออกรถนะฤกษ์เอาพระเข้าบ้านฤกษ์ลงเสาเอกเสาโทฤกษ์สมัครงานสอบแข่งขันอะไรต่างๆมีให้ตลอดทั้งปีรวมถึงพยากรณ์ดวงไว้ทุกสองเดือนนะครับตลอดทั้งปีสองห้าหกเจ็ดด้วยนะอันนี้เป็นความมงคลต่างๆที่เตรียมไว้ให้นะครับความหมายฤกษ์บนฤกษ์ล่างเป็นยังไงใช้ยังไงมีรายละเอียดทั้งหมดเลยนะไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะปีสองห้าหกเจ็ดนะเพราะว่ามีความรู้ด้านโหราศาสตร์ที่สำคัญเก็บไว้เป็นตำราอ้างอิงได้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงเสริมชะตาใหญ่นะครับบทสวดมนต์นี้เนี่ยอาจารย์ได้สวดกันมาเป็นปีแล้วนะครบหนึ่งปีแล้วก็เพิ่งจะได้จัดทำเป็นหนังสือออกมาเผยแพร่นะครับใครที่สนใจเนี่ยในนี้จะมีบทสวดขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรนะอันนี้สำคัญมากเลยมีบทสวดถอดถอนสัญญากรรมด้วยมีการทำพิธีเทวตาพีทำพิธีราพุทธภูมิมีทุกอย่างอยู่ในนี้เลยเป็นพิธีที่สำคัญนะครับส่วนการจะสวดมนต์ใครสวดไม่เป็นมี คิว อาร์ Code ให้สแกนเสียงสวดและสวดตามได้ด้วยนะอันนี้ง่ายมากเลยนะครับมีวิธีสวดมีภาพประกอบมีเตรียมให้หมดเลยนะใครที่สนใจนะอยากจะช่วยสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับจะแนะนำตำราสองเล่มนี้นะควรมีเก็บเอาไว้ของตัวเองนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับหรือใครอยากจะดูข้อมูลต่างๆนะครับช่องทางโซเชียลทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะชื่ออาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม TikTok อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมและก็ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะเว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลชุดใหญ่เลยมีข้อมูลทุกอย่างนะครับและใครอยากคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับสามารถเข้ากลุ่มมาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ